แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอครับ EQ เนี่ย อย่านะครับอย่าปรับแบบนี้ครับเนี่ยอย่าปรับแบบนี้ครับ นี่เป็นโอ้โหเป็นขวัญใจใส่บ้านมากผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงปรับแบบนี้ผม อ้อนวอนจริงครับเครื่องเสียงที่เอามาบริษัทอันใดแหลมขาดบ้างครับกลางไม่ออกบ้างไมค์หอนบ้างทำไมไมค์หอนพี่แก้ปัญหายังไงนี่อันนี้เป็นหลักเลยเห็นไหมครับครับวันนี้ก็อยู่กับเรื่องไมค์ครับผมครับ ไมค์ไม่ดังทำยังไงครับผมครับก็มีหลายอย่างครับที่เราคิดกันครับไมค์ไม่ดังครับก็ดื่นเนี่ยสมัยก่อนผมไปซื้อไมค์ครับขั้นตอนแรกผมทำอะไรครับ นี่ผมจะเปิดดูหัวไมค์ก่อนสมัยแต่ก่อนนะครับผมสมัยแต่ก่อนแต่เนี่ย ร้านของหน้าไม่ให้เปิดแล้วครับอย่างหัวนี้ก็ถือว่าเป็นหัวที่ดีมากแล้วไมค์ตัวนี้ก็ถูกมาก600 บาทเองถือว่าถูกมากดูหัวไมค์ครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับหัวเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกหัวเลยนะหัวแต่งหัวหนึ่งก็200-300ที่ผมเอามาใส่ไมค์ผมสมัยแต่ก่อนครับถือว่า เป็นหัวที่ดีมากพอสมควรครับ โอเคนั่นนอกสาระ ในสาระทีเนี้ยส่วนมาก หลายคนที่เจอครับไมค์ไม่ดังดังไม่ดีหรือบางทีมันก็ไม่ดังครับก็มีหลายปัจจัยหลายสาเหตุที่เราควรรู้ในตัวไมค์ครับผมครับข้างหลังนะครับไมค์เนี่ย ก็เป็นที่เสียบไมค์ครับผมครับหลักๆที่เจอหลักก็คือ1ครับสายแถมไปกับไมค์ครับ มันเป็นสายที่ไม่ดีเลยนะครับสังเกตดูไหมครับไมค์ที่ราคาหลักร้อย ทำไมมีสายแถมแล้วไมค์ที่ราคาหลักพันถ้าไม่มีสายแถมนั่นแหละคือเหตุผลของมันครับผมครับไมค์ราคาหลักร้อยเนี่ยครับเวลาเสียบเห็นไหมครับดูตรงนี้ครับ มันโยกได้ครับบางทีเนี่ยโยกไปโยกมาทำให้มันหลวมได้แล้วก็จะมีเสียงกี่ด้วยดังบ้างไม่ดังบ้างตัวนี้ก็ถือว่ามีส่วนเลยนะครับผมครับต่อมาครับผมครับอะไรครับ ข้างในไมค์เนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหมครับจะมีสายบัดกรีไหมครับนี่ครับจะมีการบัดกรีประมาณนี้ครับอาจจะมีสายหนึ่งสายใดขาดต้องพยายามแกะดูนะครับนี่สายไมค์เห็นไหมครับเห็นไหมครับข้างในเนี่ยจะมีการบัดกรีหลายอย่างไหมครับ2แล้วก็3กับ1ครับไม่กาวครับตรงนี้อาจขาดได้แล้วก็หลุดได้ครับผมครับเห็นไหมครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าสาย mono สาย mono ก็มีส่วนนะครับสาย mono ก็คือ เป็นสายสัญญาณเส้นเดียวครับผมครับสัญญาณเส้นเดียวเห็นไหมปลายก็มีเส้นเดียวอย่างนี้ครับผมครับก็คือเป็นระบบ mono ครับผมนั่นเองครับแล้วก็ mono เนี่ยข้อดีมันก็คือราคาถูกข้อเสียคือ เราต้องเร่ง gain มากสูงพอสมควรครับผมครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งจำพวก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยหัวเหมือนกันนะครับหัวเหมือนกัน แต่ก็เป็นสายซื้อแยกเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยเสียบเข้าไป เห็นไหมครับแทบจะขยับไม่ได้เลยครับเพราะว่าสายซื้อแยกมันดีกว่าอยู่แล้วครับผมครับทีนี้ข้างในครับข้างในสายเรามาดูกันครับผมครับเห็นไหมครับข้างในเขามี3เส้นครับใช้ทั้งหมด3เส้นครับ2ก็เป็นสัญญาณบวกครับผมครับ3ก็เป็นสัญญาณลบ1ก็เป็นกาวเห็นไหมครับเนี่ยเสียงกาวอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ก็ห้ามหลุดเหมือนกันครับถ้าได้หลุดเนี่ยก็ถือว่ามีกี่มีฮัมไปด้วยครับผมครับนี่แหละความแตกต่างของสายก็ดูอย่างนี้ทีนี้ ผมจะพาดูกันหน้ามิกทีนี้ครับผมครับหลายคนก็เช็คสายแล้ว ปกติ เสียงก็ดังมาปกติแต่มันไม่มีความชัดไม่มีความคมครับไปผมจะพาไปเจาะลึกอีกว่ามีอะไรมากมายครับสำหรับในมิกของเราครับผมครับ
ปิดฉากสาว มานั่งฟังลำกับอายยามบุญ
นี่ครับนี่ก็คือเสียงขวัญใจชาวบ้านครับมาดู EQ ครับ นี่ EQ ครับ นี่คือ EQ ขวัญใจชาวบ้านเลยนะครับหรือชอบปรับอย่างนี้ครับทีนี้มาเจออุปสรรคที่เจอครับมีอะไรบ้างครับผมครับเปิดเพลง
เป็นแฟนที่พา
เนี่ยเบสหนักๆเน้นแหลมครับผมครับทีนี้มาเจอกันว่าเราเจอปัญหาอะไรกับไมค์บ้างสำหรับเขาเรียกว่า EQ อะไรคือปอนEQ ตัว V เหรอ EQ ขวัญใจสายบ้าน <laughs> ครับทีนี้อุปสรรคอีกหนึ่งอุปสรรคถ้าเป็น EQ อย่างเงี้ย มาผมจะเสียบลองไมค์ก่อนถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่เลยครับสำหรับ EQ อย่างเงี้ยครับผมในการพูดไมค์ครับผมครับ ทดสอบทดสอบเช็ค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 ทดสอบทดสอบ เห็นไหมครับอุปสรรคใหญ่เลยในการพูดไมค์ครับ ออกแต่เบสกับแหลมเสียงกลางไม่ออกอันนี้ก็หนึ่งอุปสรรคที่เจอกันมากในระบบการร้องเพลงของเราแล้วก็ไปเร่งทดสอบทดสอบก็หอนหอนต่อมาเลยครับแหลมขาดแหลมขาดปุ๊บไม่ทำให้ออกนี่แหละคือหนึ่งอุปสรรคในการปรับทีนี้ เราลองปรับแบบธรรมดาดูนะครับเนี่ยเอาแบบแฟตเลยนะครับผมแนะนำแบบแฟตนะครับในการใช้งานเครื่องเสียงครับนี่แบบแฟต ทดสอบเห็นไหมครับเนี่ยปรับแค่นี้ก็เสียงดีแล้วผมยังไม่ทำอะไรเลยแค่ปรับแค่นี้เฉยๆครับรู้สึกว่าเสียงดีขึ้นมาแล้วเปิดเพลงล่ะเสียงดีไหม
สบตายืนมองเขาฉันร้องไห้เอา จากนั้นเขามาทวงเขามา
เปิดเพลงอาจจะขัดใจนิดหน่อยแต่ในเปิดเพลงเนี่ยเห็นไหมครับเรายังมี EQ นะครับมี EQ ให้ไหมครับเนี่ยตรงนี้ EQ ให้ เราสามารถ ไปแก้ที่ต้นเหตุได้ครับอยากปรับ EQ ตรงนี้คือแก้ที่ปลายเหตุนะครับต้นเหตุอยู่ตรงนี้ครับ ชอบเบรกก็ลดกลางแหลมลงครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลดได้ช่องนิ่งเลยครับเนี่ยลดกลางลงแล้วก็เร่งเบรกกับแหลมขึ้นก็ได้ครับผมได้เหมือนกัน เห็นไหมครับนี่แค่นี้เองไม่มีอะไรมากมายในการใช้งานตรงนี้ครับผมครับทีนี้ต่อมาอุปสรรคที่เจอคือ เกณฑ์เบาเร่งตรงนี้เร่งนี้เบาๆนะครับแล้วก็เร่งตรงนี้จำครับ ทดสอบทดสอบทดสอบเห็นไหมครับเร่งจำตรงนี้เบาเกณฑ์ก็มาไม่สม่ำเสมอครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญมากครับผมนี่ก็เรียกว่า gain ครับนี่ gain ก็คือขาเข้าครับสัญญาณเนี้ยเข้าตรงเนี้ยเราจะให้มาตรงนี้แรงหรือเปล่าถ้ามาแรงมันก็หอนไวถ้ามาเบามันก็หอนช้าแต่ถ้ามา พอดีมันก็เสียงดีครับ ทดสอบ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 อย่าง mix ตัวนี้ไม่มีตัวเช็ค gain ครับแล้วก็สังเกตดูตรงนี้ครับเช็ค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  เช็ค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 ให้กับพี่เบาแค่นี้พอครับผม ทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็คเห็นไหมครับเสียงดีเลยถ้า gain สูงล่ะ เช็ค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 เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับผมครับมันก็จะแตกถ้า gain สูงครับถ้า gain เบาล่ะ gain เบาก็เช็ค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 เนี่ยเราก็จะพูดเหนื่อยมากขึ้นครับอันนี้เป็นแก๊กธรรมดาครับทีนี้แก๊กธรรมดาเสียงนี้ครับแก๊กอีกแบบหนึ่งก็เสียงหนึ่งนะครับนะผมจะลองให้ดูครับว่า มันแตกต่างกันใช้ 2 ช่องเลยนะครับ ง่ายดี เรามาดูทางด้านแก๊กสเตอร์ mono ครับ เสียบ 2 ช่อง ปรับเหมือนกันแฟดเหมือนกันหมด gain เท่ากันหมดครับ อันนี้ก็เท่ากันหมด ทีนี้ผมจะลองพูดตัวนี้ดูครับ ทดสอบ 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 volume เท่ากันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทดสอบ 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 ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนแก๊กเป็นอีกแบบหนึ่งดู ทดสอบ ทดสอบ เช็ค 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 เห็นไหมครับ ความหนาของเสียงก็เยอะมากขึ้น แต่เนี้ย gain เบาครับ เวลาพูดผมก็เหนื่อยไหมครับ ไฟตัวนี้ไม่กระพริบเลยครับ ขั้นตอนแรกลดเสียงลงก่อนครับผม ลดเสียงลงแล้วก็เช็ค เช็ค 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 ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบนะครับ การพูดก็ง่ายมากขึ้นอย่างนี้เหมือนกันครับ ทดสอบ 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 เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเร่งเสียงเท่ากัน ทดสอบ ทดสอบ ดูโทนมวลหนาของใบนี้ของตัวนี้ครับ จะมีความหนาของเสียงเยอะมากกว่า ทดสอบ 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 ดูสาย mono ครับ ทดสอบ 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 เห็นไหมครับ โทนความหนาของเสียงเนี่ย ถือว่าหายไปเยอะมากพอสมควรครับผมครับ มีแค่โทนปลายที่มาครับ ทดสอบ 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 เห็นไหมครับ เนี่ยเรื่องแค่นี้ก็สามารถนำมาใช้ได้ในสำหรับระบบเครื่องเสียงของเราหรือไมค์ของเราครับผม แล้วทีนี้หลักๆเนี่ยก็เช็คสัญญาณ เช็คสาย แล้วก็เช็ค EQ ให้สมดุลทุกอย่าง แล้วก็เช็ค gain แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอครับ EQ เนี่ย อย่านะครับ อย่าปรับแบบนี้ครับเนี่ยอย่าปรับแบบนี้ครับ นี่เป็นโอ้โห เป็นขวัญใจสายบ้านมาก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงปรับแบบนี้ ผมอ้อนวอนจริงครับ เครื่องเสียงที่เอามาบริษัทอันใดแหลมขาดบ้างครับ กลางไม่ออกบ้าง ไมค์หอนบ้างทำไมไมค์หอนพี่แก้ปัญหายังไง นี่ อันนี้เป็นหลักเลยเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ยแค่ผมเอา EQ ลงระดับที่แฟดและได้มาตรฐานเนี่ยมันก็ดังดีขึ้นแล้วครับ นี่คือตัวหลักเลยว่าเป็น gain ถ้า gain ได้เนี่ย ไมค์ก็ชัดอะไรก็ชัดทุกอย่าง แล้วก็สายครับ พยายามแยกซื้อครับเป็นสายที่เป็นสายแยกครับ เช่นสายแถมไมค์ไปเนี่ยไมค์ตัวละ500เนี่ยแยกซื้อสายแค่500กว่าบาทก็ได้สายที่ดีด้วย แล้วก็แก้ขึ้นด้วยเห็นไหมสายแถมไมค์ครับดูตรงนี้ครับนี่ ครับใบตัวละ600ครับตัวนี้ถือว่าแน่นอนมาก แล้วก็สายซื้อแยก 10 เมตร 15 เมตร แล้วแต่เราต้องการครับ เสียบปุ๊บเห็นไหมครับ แน่นครับจนขยับไม่ได้แล้วก็ลดอาการกี่ได้ด้วยครับผมครับนี่แหละครับปัญหาเรื่องไมค์ครับแค่คุยกันแล้วเล่นเนี่ยก็ปาไปหลายทีแล้วครับผมครับไป edit ต่อไปใครอยากได้ความรู้อะไรก็สามารถ พิมพ์ลงในคอมเมนต์นี่เลยครับเพราะว่าทางผมก็ตันเหมือนกันครับไม่รู้ว่ามอบความรู้ในลูกค้าท่านเพราะว่าเราทำถือว่า1อาทิตย์เนี่ยเราทำความรู้ถึง6ความรู้ครับ6วันในการลงความรู้ของเราครับก็อะไรที่ท้าทายมากครับโอเคประมาณนี้สำหรับเสียงไมค์ครับผม